สถานที่เงียบสงบอีกหนึ่งที่ที่เป็นแบบที่ที่ผมแบบชอบนะ แล้วก็ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Berb Channel อีกแล้วครับท่านครับ วันนี้ก็มา ครับอยู่ สถานที่เงียบสงบอีกหนึ่งที่ที่เป็นแบบที่ที่ผมแบบ ชอบนะ แล้วก็มาบ่อยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพนี่แหละนะครับ ที่นี่นะ Cafe Del Rasta บ้านบังซอแระเอง ผมเคยมาแล้วนะครับ แต่ก็ผมชอบในเรื่องของความเงียบสงบมานั่งคุยปรัชญาชีวิตกับบางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ชอบมากก็มีโอกาสก็จะกลับมาอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ชอบ ก็ยังไม่ได้แบบให้เดินดูรอบๆเลยนะ มากี่ทีก็ยังถ่ายแบบ ไม่ได้ครบเลยสถานที่ของบังอ่ะ แกก็มีเล็กๆ แต่ว่ามันอบอุ่นไปด้วยแบบ ธรรมชาติ เสียงนก เสียงแบบ ซึ่งในเมืองมันไม่มีอ่ะ เราก็ชอบนะ ก็มา ประจำนะ วันนี้ก็มากาง อยู่ตรงนี้นะครับ ริมบ่อเลย ปกติกางใต้ต้นไม้ตรงนู้น ปกติก็ผมจะกางอยู่ตรงนู้นนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็พาเดินรอบบ้านบังแกนะ ผมกางอยู่ตรงนู้น ท้ายบ่อนู้น นู่นเลย ปกติผมจะมากางอยู่ ตรงหน้าบ้านแกนะ วันนี้ก็ ขอแบบชิวๆนะครับ อยู่กันสองคนเหมือนเดิม นี่ รดน้ำแล้วรดน้ำซะหน่อย คราวที่แล้วผมมากางตรงนี้นะ นี่ก็เปลี่ยน feel มากบ้านบางก็โล่งไปเยอะ บางเขาก็เคลียร์ ต้นไม้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ นี่บางแกก็ทำดินอะไรอย่างเงี้ย ทำปุ๋ยครับใบไม้ มุมนี้ก็ยังเป็นแบบ มุมหลอนตอนคืนสำหรับผมเสมอนะที่ตรงเนี้ยมุมหลอนๆกลางคืนที่ผมเคยถ่ายไปตอนนู้นนะคลิปนานมาก ส่วนหลังบ้านแกพื้นที่แกก็ไม่ได้ ใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ก็มีความเงียบสงบสุดๆ นั่นรถบังแก มีชาวบ้านมาหาแกแวะเวียนมาหาครับ นี่บ้านที่แกอยู่ มีเรือให้พายแต่ผมไม่เคยพายครับ มาส่วนใหญ่ก็นั่งคุยแกทั้งวันทั้งคืนน่ะ แกก็อยู่บ้านนี้ กับลูกกับเมีย อันนี้จะเป็นบ้านต้นไม้นะ ที่แกทำไว้ แต่ก่อนนี้จะมี โต๊ะไม้อยู่ตรงนี้นั่งกินกาแฟกับแก ตอนนี้ไม่มีซะแล้ว อันนี้คือข้างบน บ้านต้นไม้นะครับ เนี่ยบรรยากาศ โคตรติดอ่ะบังคลาสสิกดี คลาสสิกกับบังโถ เราต้องการความเร็วแล้วบังคลาสสิกก็ตาย เนี่ยอยู่กันแบบ ธรรมดาธรรมดาอินดี้ครับ สายฮิปปี้เขาอยู่กัน เดี๋ยวผมก็อาบน้ำในบ่อนี่แหละครับ เหมือนเดิมเหมือนที่มานะครับน้ำ ไม่มีประปาไม่มีนะครับไฟไม่มีนะครับ เราก็จุดตะเกียงอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย รอบนี้ก็ชวนบัง มาทำเนื้อกระทะนะครับ ผมจัดเนื้อมาแล้วเดี๋ยวกลางคืนอาจจะต้องปิ้งกินกันแล้วก็เอากาแฟตัวใหม่มาให้แกชิมนะเป็นกาแฟอ่อมก๋อย ได้มาจากรุ่นน้อง ก็เพิ่งกินกันไป2 แก้วนะ เนี่ยบรรยากาศพื้นที่ก็มีแค่นี้ครับผม ถ้าคุณจะหวังห้องน้ำดีๆหรือว่า น้ำประปาสะอาดไฟแบบสว่างๆที่นี่ไม่มีให้นะครับ มีแต่ธรรมชาติที่มอบให้ครับ อ๋อมีตัวแต่ไม่มีสาย